พวกเธอวันนี้ 1,000 ชาม หมดไปเรียบร้อยนะคะ นี่ ต้องขอบคุณเชฟอ้อยของฉัน นั่งบัญชาการดูสิเนี่ย พี่อ้อยยิ้มหน่อยสิคะเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อย 1,000 ชามตั้งแต่ 10 โมงอะเธอ เกณฑ์พลลูกน้องเสื้อส้มมาช่วยแม่บอยอีก มาช่วยมาให้สูตรมาช่วยทุกอย่างก็ต้องขอบคุณนะคะ นี่คือความปังความอร่อยของ ก๋วยเตี๋ยวเชฟอ้อยที่มาเปิดให้พี่บอยที่วังหินเนาะนี่คือร้านที่ตั้งใจเปิดให้ใครๆก็กินได้ในราคา 25 บาท เดี๋ยวเราไปถามแก๊งนี้ กระเทยนักข่าว กระเทยนักข่าว
ต้นเฟิร์นกระเทยนักข่าวมานี่เร็ว
ถ้าเป็นกระเทยมาลูก
พี่เกมมาพี่เกมรีวิว
เป็นไงบ้างลูกพูดความจริงไม่ต้องโกหกอร่อยไหมคะ
ซึ่ง
อร่อยจริงไหมอร่อยจริงไหม
อร่อยจริงนะอันนี้แทบไม่ต้องใช้เลยพี่บอยคือว่าทุกอย่างครบรสมาแล้วในถ้วย
เธอต้องไปบอกคนโน้นเขาเป็นคนคิดสูตรเป็นร้านที่พวงเครื่องปรุงไม่ได้เปิดเลย อร่อยจริงใช่ไหม
จริง
ชอบอะไรบ้างชอบอะไรบ้างใน
หนูชอบ texture ของหมูเด้งค่ะ
ชอบหมูเด้ง
หมูเด้ง
อันนี้ชอบอะไร
หนูชอบพริกเขียวปั่น
น้ำส้ม
น้ำส้มคือ the best ที่สุด
หนูชอบอะไร
นี่ค่ะ
นี่เหรอ
พริกนี้
พริกนี้มันดี
มันคือยังไงพี่บอยบอกก่อนนี้มันคืออะไร
มันคือสูตรลับของเชฟอ้อยเขาตั้งใจที่จะทำ
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มันอยู่หลายตรง เธอชอบอะไรเธอชอบอะไรเธอชอบอะไร
พี่ชอบเหมือนกันค่ะพี่บอยชอบน้ำพริก
ชอบพริกเขียวใช่ไหมน้ำส้ม
มันทำให้แบบมันดูแบบคนที่ชอบแบบรสชาติจัดๆอะก็จะแบบเข้มข้นขึ้นมา
โอ้โห หนูชอบอะไรลูก
ชอบน้ำค่ะน้ำซุป
น้ำซุป
ใช่เข้มข้นมากไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
ดีใจอ่ะน้องๆช่วยกันโปรโมทพวกเธอไม่ต้องโปรโมทเยอะนะ ไม่ต้องโปรโมทเยอะเพราะว่ากลัวทำไม่ทัน
ไม่พอ
โอ้
เดี๋ยวของหมดเร็ว
ก็ตอนนี้วันนี้น่าจะประมาณ1,000 ชามทั้งใส่ถุงทั้งอะไรทั้งน่าจะประมาณ1,000 ชามเพราะว่าเราขาย ชามละ10 บาท500 ชามเนี่ยประมาณบ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองหมดแล้ว แล้วตอนก่อนหน้านี้ใส่ถุงเราก็คิด25เราก็คิดราคาแบบว่า ใครจับต้องได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝากนะคะแม่บอยขาย10 บาทคือพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คือ10 11 12วันนี้10หมดแล้วเหลือ11กับ12ก็คืออังคารกับพุธ
วันนี้เขาบอกแคบหมูอร่อย
แคบหมูอร่อย อร่อยไหม
อร่อยมันดูแบบมันดูสะอาดแล้วก็กรอบแบบอร่อยอ่ะ
ค่ะ ก็คือดีหมดทุกอย่าง ดีหมดทุกอย่าง ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนในหนึ่งชามเนี่ยเธอเราจะมีตับนุ่มๆแบบนี้นะคะ2 ชิ้น จะมีตับนุ่มๆ2 ชิ้นจะมีหมูตุ๋น ที่ นุ่มแต่ สู้ฟันสู้ลิ้น จะมีหมูเด้งแบบนี้คนละหนึ่งก้อน ชามละหนึ่งก้อน จะมีลูกชิ้นที่อร่อยมากนะคะ3ลูกแล้วจะมีหมูนุ่ม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ1ชาม25 บาทเท่านั้น เชฟอ้อย ตั้งใจที่จะทำของอร่อย เพราะฉะนั้นเวลากินไปใครบอกพี่บอยสูตรพี่บอยอร่อยจังเลย ให้เครดิตเชฟอ้อย เพราะว่า พี่อ้อยเนี่ย คิดสูตรออกมาแล้วอยากให้คนกินของอร่อยจริงๆในราคาที่จับต้องได้นะ บางคนบอกหู25 บาทให้เยอะทำไมแบบให้เยอะขนาดนี้ได้อะไร พี่บอยบอกเลยก็เพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้คิดต้นทุนอะไรมาเลย ก็คือเมตตาพี่บอยให้พี่บอยสูตร ประสานนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือความอร่อยของเชฟอ้อย ร้านเรานะคะ วันนี้ตอนเที่ยงแน่นเลย20 โต๊ะ 20 โต๊ะก็คือแน่นทุกโต๊ะ เพราะฉะนั้น เราเปิดร้านมาแบบ เธอ ดีใจเวอร์ ดีใจจริงๆนะคะสำหรับ การที่มีแฟนๆมาอุดหนุน ขอบคุณนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนลาดพร้าววังหินนะ ไม่ใช่ลาดพร้าวนะ ลาดพร้าววังหิน หรือพูดง่ายๆว่าวังหิน 71 วังหิน 71 เดินทางง่ายติดถนนเลยนะคะ แล้วก็ หาง่ายกว่านั้นก็คืออยู่หน้านะอยู่หน้าผับ 3 วัน 2 คืน ทุกคนก็แวะมาอุดหนุน แวะมากินกันได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ใครมาแล้วฝากบอกต่อ ใครยังไม่มาลองมาทานดู ใครที่มาแล้วฝากบอกต่อนี่ ชื่อร้าน อร่อยตะโกน by แม่บอยแบบนี้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้แวะมาทาน มาช่วยกันพิสูจน์ความอร่อย มาช่วยกันหน่อยว่าอร่อยจริงอย่างที่แม่บอยเขาโฆษณาหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ หลายคนเป็นแฟนเพจมาอุดหนุนแล้ว แต่หลายคนอยากจะมารอเวลามาแวะมาแล้วกัน มีที่จอดรถบริการด้วย บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ